18 ขุนพลปีศาจนักรบยอดฝีมือแห่งพาราเบลัม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมเมฆ คลิปนี้แล้วก็จะมาทำความรู้จัก 18 นักรบฝีมือชั้นยอดของพาราเบลัมนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของ remonster นะครับ อาจจะนะครับ ถ้านึกอะไรออกอีกเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันได้เลย 18 ขุนพลปีศาจนั้นจะถูกรับเลือกจากลูกน้องของยะชินโดจิ หรือก็คือกอบโลนั่นเอง พวกเขาเหล่านี้จะต้องทำเงื่อนไขบางประการ เพื่อที่จะได้รับเลือกให้กลายเป็น 18 ขุนพลอสูร และเมื่อเขาถูกรับเลือกมาเป็น 18 ขุนพลอสูรแล้วนั้น พวกเขาจะมีพลังมากขึ้น ถ้าหากเขาเหล่านั้นเป็นมนุษย์ก็จะได้รับอาชีพใหม่ แต่ถ้าหากกลายเป็นอสูรก็จะมีสิทธิ์ได้รับการเลื่อนขั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่สูงกว่า งั้นเราก็มาทำความรู้จักขุนพลอสูรทั้ง 18 ตนกันเลย อัศวินเกาะเหล็กกลายเป็นขุนพลในวันที่ 240 ฉายาอสูรเหล็กแห่งการต่อสู้ อัศวินเกาะเหล็กนั้นเขาเคยเป็นอัศวินในอาณาจักรคิริกะ เขานั้นเป็นคนที่เคารพในความแข็งแกร่งยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ถึงภายนอกเขาจะดูเป็นพวกสมองกล้ามใช้แต่กำลังในการต่อสู้ แต่เขาก็มีหัวคิดพอที่จะเรียนรู้ว่าความแข็งแกร่งนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพละกำลังอย่างเดียว ทั้งความฉลาด การวางกลยุทธ์ และอีกหลาย ๆ อย่างที่ผสมรวมกันแล้วให้นิยามคำว่าแข็งแกร่งได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อเขาได้เห็นความแข็งแกร่งของกอบโลแล้วนั้น เขาก็ได้ฝากตัวรับใช้นาย แล้วฝึกฝนเพื่อให้ตัวเองนั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เขาไม่ติดว่าคนคนนั้นจะเป็น monster หรือเป็นมนุษย์ เขาพร้อมที่จะเรียนรู้กับคนคนนั้นได้อย่างไม่ติดขัดใด ๆ เลย 2. ไดรแอดขึ้นเป็นขุนพลในวันที่ 240 ฉายา ดอกไม้ผู้งดงาม เดิมทีแล้วไดรแอดนั้นเธออาศัยอยู่ในต้นไม้ใหญ่ใจกลางป่าใหญ่คูเดรุน เธอมีรูปร่างที่สวยสดงดงามและแฝงไปด้วยอันตราย แม้แต่ตัวของกอบโรเองรู้ดีว่าถ้าหากเขาเข้าไปโจ๊ะพรึมๆกับนางแล้วมีสิทธิ์ที่เขาจะโดนดูดพลังชีวิตไปจนเหือดแห้งแน่นอน แต่ด้วยเพราะความงามและเสน่ห์อันเย้ายวนของเธอทำให้กอบโรนั้นก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้นางแบบไม่พักไม่ผ่อน จนนางเองก็ติดใจแบบวางไม่ลงเลย นอกจากร่างกายที่สวยสดงดงามของเธอแล้วนั้น เธอยังมีความสามารถในการดูดกลืนพลังชีวิต สร้างเสน่ห์ที่ไม่ว่าใครก็จะหลงไหล สร้างเมล็ดพืชชนิดพิเศษที่สามารถปลูกได้ทุกที่ จัดได้ว่าเธอเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญพาราเบลัมเลย 3. ลูบิเลีย สาวผมแดง ขึ้นเป็นขุนพลในวันที่ 254 ฉายา ความโกรธเกรี้ยวสีแดง ลูบิเลีย ภรรยาหลวงหมายเลข2ในช่วงแรกของเธอนั้นเธอก็คือเชลยที่กอบบินรุ่นพ่อนั้นจับมา และหลังจากได้รับการช่วยเหลือจากกอบโลเธอก็ได้หลงรักและกลายเป็นภรรยาของกอบโลไป ลูบิเลียนั้นในช่วงแรกเธอนั้นเป็นคนที่อ่อนแออย่างมาก จนได้รับฉายาว่านักดาบผู้อ่อนแอ เธอก็ได้ฝึกฝนวิชาต่างๆ ไปพร้อมกับอัศวินเกราะเหล็กสองคนนี้คือ buddy ในการฝึกซ้อมการต่อสู้กันและกันเลย และหลังจากที่เธอนั้นฝึกฝนมาเรื่อยจนได้รับฉายานัวโซเยอร์และมารดาของเด็กอสูรแล้ว เธอก็แข็งแกร่งขึ้นแบบสุดๆ แบบที่แบบกอบโลเปรียบเทียบเลยว่าในช่วงแรกของลูบิเลียนั้นเธอเปรียบประดังหมาโกลเด้นรีทรีเวอร์จนกลายเป็นหมาป่าที่น่าเกรงขาม ถึงแม้ความแข็งแกร่งของเธอจะไม่สามารถเทียบเท่ากับเมียหลวงหมายเลขหนึ่งอย่างก๊อบมี่ได้ แต่เธอก็จะพัฒนาความสามารถของเธอให้เทียบเท่าและไปยืนเคียงข้างก๊อบโลได้อย่างภาคภูมิให้ได้ อาคิไทนุขึ้นเป็นขุนพลในวันที่ 255 ฉายา สุนัขซามูไรผู้ภักดี ผู้นำของเหล่าโคโบลในตอนนั้นพวกเขาถูกเหล่า undead เข้าไปโจมตีในถ้ำของพวกเขา จึงทำให้พวกเขาต้องหนีออกมาและขอความช่วยเหลือกอบโลในตอนนั้น และเมื่อเขาได้รับความช่วยเหลือเขาจึงได้มอบความภักดีเป็นของตอบแทนให้แก่กอบโลและสาบานว่าจะจงรักภักดีเพียงแต่กอบโลได้สอนอะไรหลาย ๆ อย่างให้แก่เผ่าโคโบของเขาสอนในการวางแผนในการล่า การร่วมมือกันเป็นกลุ่มจากเผ่าพันธุ์ชั้นล่างจนกลายเป็นเผ่าพันธุ์ชั้นสูงได้ 5. เทเรซาขึ้นเป็นขุนพลในวันที่ 255 ฉายา อัศวินผู้เมตตาและเที่ยงธรรม อดีตทหารของอาณาจักรสเติร์นบิล ตัวเธอนั้นเป็นคนที่จริงจังในการทำงานเป็นอย่างมาก และจะทนไม่ได้เมื่อเห็นความพยายามของตัวเองนั้นถูกบดขยี้ เช่นตอนที่เธอนั้นได้สู้กับกอบโล ถึงจะรู้อยู่แล้วว่าไม่สามารถสู้กับกอบโลได้ แต่เธอก็จะไม่ยอมให้สิ่งที่เพื่อนๆของเธอนั้นใช้ไปนั้นมันสูญเปล่า เธอยินดีที่จะตายไปพร้อมกับกอบโล ความภักดีที่น่าชื่นชมของเธอนั้น แม้ว่าตัวเธอในตอนนั้นจะอยู่ในพาราเบลัมแล้ว แต่เธอก็ขอทำภารกิจแรกที่เธอรับมาให้สำเร็จนั่นก็คือการนำยาจากเผ่าเอลฟ์ไปให้องค์หญิงของเธอ
6. คุมะจิโร่ ขึ้นเป็นขุนพลในวันที่ 259 ฉายา ราชาแห่งหมีปีศาจ คุมะจิโร่นั้นก็เป็นหมีที่กอบโลนั้นได้ใช้ skill Tamer มา tame เป็นสัตว์เลี้ยง แล้วก็ฝึกฝนมันต่างๆนานาเพื่อให้เชื่องเรียกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่กอบโลค่อนข้างจะชื่นชอบเลย เพราะว่าออกศึกทีไรก็คุมะจิโร่ก็จะอยู่ด้วยเสมอ 7. คุโรซาบุโระ ขึ้นเป็นขุนพลในวันที่ 259 ฉายา จักรพรรดิหมาป่าทมิฬ คุโระเองก็เป็นหมาป่าที่กอบโลไป tamer มา และจะเป็นสัตว์เลี้ยงประจำตัวของกอบมี่นะฮะคือจะอยู่ข้างกายกอบมี่ตลอด ด้านความสามารถก็ไม่โดดเด่นอะไรมากครับ ก็เหมือน monster ทั่วไปในป่า คือพ่นไฟได้พิเศษหน่อยก็ตรงที่กอบโลให้พลังอะไรบางอย่างไปทำให้แบบพ่นไฟเป็นสีดำ 8. สกาเฟส ขึ้นเป็นขุนพลในวันที่ 272 ฉายา ซากศพแห่งการทำลายล้าง สกาเฟสนั้นเป็นทหาร skeleton ที่กอบโล summon ออกมา และได้ใช้ skill เปลี่ยนแปลงผสาน คือตัวกอบโลนี้ประกอบสกาเฟสขึ้นมากับมือเลย เพื่อที่ทำให้แบบเอาไว้เป็นซ้อมให้พวกเก่งๆ เอาไว้เป็นคู่ซ้อมให้พวกอยากประลองฝีมือเนี่ยกอบโลก็ใช้ skill ผสานกระดูกปรับเปลี่ยนนั่นปรับเปลี่ยนนี่ภาษาไปภาษามาได้สกาเฟสออกมา 9 สุมิรากิ ขึ้นเป็นคนในวันที่ 272 ฉายาขุนนางซามูไร สุมิรากินะครับ เธอคือชาวต่างโลกแบบเดียวกันกับกอบโลนะครับ เธอปรากฏตัวครั้งแรกในเทศกาลแห่งผู้กล้า เธอได้เข้าประลองกับกอบโลและได้พ่ายแพ้ให้กับเขา กอบโลยอมรับในตัวของสุเมรากิว่าเธอเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆ เลยเชิญชวนเธอนั้นมาเข้าร่วมพาราเบลัม และได้มอบหน้าที่ผู้จัดการร้าน Royal Capital เพื่อให้เธอนั้นเป็นแม่ค้าคอยจัดการกับพวกลูกค้าตัวปัญหาทั้งหลาย ตัวของซุเมรากิก็ไม่ค่อยพอใจกับตำแหน่งนี้มากนัก เพราะว่ามันต้องเจอกับพวกปัญหากับพ่อค้าและขุนนางที่พยายามมาต่อรองราคาอยู่ตลอดเวลา หรือบางครั้งเธอก็จะมาเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้กับออโร่บ้างเป็นบางคราว 10 เนตสึกิ หรือที่ก๊อปโลจะเรียกว่าเพลิงคุง ขึ้นเป็นขุนพลในวันที่ 280 ฉายา ดาบนรก และมีนามที่แท้จริงว่า อิรุกุเรนโดะ เนตธาตุที่จักรวรรดิคิริกะนำมาต่อสู้กับก๊อปโลในตอนที่พวกจักรวรรดิคิริกะเขามาบุกในป่าเอลนะครับไอตัวไฟที่ห้าวปิ้งไปท้าสู้กับก๊อปโลเนี่ยนะฮะแล้วโดนก๊อปโลตบดิ้นมา เขาเป็นพวกที่หยิ่งยโสในเผ่าพันธุ์ของตัวเองมากจะเห็นได้ว่าตอนที่ตัวของก๊อปโลปล่อยพวกที่เป็นทาสกลับไปหรือจะเข้าร่วมไอ้นี่ก็แหม่ห้าวเลยทำไมฉันต้องมาร่วมกลุ่มกับพวกกอบลินชั้นต่ำด้วย เขาเป็นคนที่หยิ่งยโสในเผ่าพันธุ์มากๆเลยโดนตบไปตบสั่งสอนไปว่าอย่าดูถูกกอบลินนะเว้ย ความสามารถส่วนใหญ่ของเนตสึก็คือการใช้ดาบและการใช้ไฟ โดยที่เขาจะมีอาวุธที่ทำมาจากออฟซึ่งเป็นรูปแบบพิเศษที่แข็งแกร่งมากๆ เมื่อใช้คู่กับพวกเวทมนต์ ดิกเกอร์บาเซียน ขึ้นเป็นขุนพลในวันที่ 280 ฉายาปีศาจกลาดิเอเตอร์ ดิกเกอร์นั้นอดีตเขาเคยเป็นกลาดิเอเตอร์ในโคลอสเซียมใหญ่ โดยมีฉายาว่า Gladiator King เขาเป็นนักรบสุดแข็งแกร่งในโคลอสเซียมใหญ่ และในตอนนั้นเขาก็ได้ต่อสู้กับกอบโลและได้เห็นความเก่งกาจและรู้สึกถูกชะตามากๆ เขาจึงตัดสินใจขอเข้าร่วมกับพาราเบลัม เขาทั้งสองก็ได้ปะมือกันอยู่และฝีมือของกอบโลนั้นโดนใจมากเลยไปเป็นลูกน้องเลย แล้วหลังจากที่เขาได้เข้าร่วมกับพาราเบลัม เขาก็ได้รับฉายาใหม่ปีศาจแกลดิเอเตอร์ 12 พาราเบลเรนเจอร์ ขึ้นเป็นขุนพลในวันที่ 280 เขาเหล่านี้คือโอเกอร์ 5 ตัวที่เป็นรุ่นเดียวกันกับกอบโล พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์คามะโอนิ ซึ่งพวกเขาแต่ละตนนั้นจะมีสีที่แตกต่างกัน เป็นสีทั้งหมด 50 ไว้ง่ายพวกนี้คือพวกโอเกอร์ที่เป็นเรนเจอร์นั่นเอง เรนเจอร์โอเกอร์นั่นเอง มีทั้งหมด 5 สี 5 ตน เทพผู้พิทักษ์แห่งสี ซึ่งจะทำให้เมื่อเขาสวมชุดเกราะที่ตรงกับสีของตัวเองนั้นจะได้รับ buff เพิ่มขึ้นง่ายๆคือแต่ง costume ตามสีที่ตัวเองโดนอวยพรมาจะเก่งขึ้น แค่ concept พลังก็ Ranger สุดๆแล้ว ชื่อก็ยัง Ranger อีก และเหมือนว่าสีแต่ละสีนั้นก็จะมีธาตุประจำตัวด้วย เช่นสีแดงก็เป็นไฟ สีเขียวก็จะเป็นน้ำ สีเขียวเป็นลมอะไรประมาณนี้ แต่ละตนก็จะมีพลังธาตุที่ต่างกันไปด้วย ออโร่ขึ้นเป็นขุนพลในวันที่ 302 ฉายาองค์หญิงปืนทองคำตัวของโอโร่นะครับผมเคยทำประวัติไว้แล้วครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ในลูกๆของกอบโลนะครับถ้าพูดสั้นๆก็คือเธอเป็นลูกสาวคนโตของกอบโลนะครับมีความสามารถในการใช้อาวุธระยะไกลเป็นสายพันธุ์ Mixed Blood 14 อาเจนโตขึ้นเป็นขุนพลในวันที่ 302 ฉายาราชาหอกเงินอาเจนโตครับลูกชายคนโตของกอบโลเป็นสายพันธุ์ Mixed Blood อาเจนโตถนัดในการใช้อาวุธระยะใกล้เช่นหอกดาบพวกอาวุธมือเดียวทั้งหลายนี่อาเจนโตจะถนัดมาก 15 โอนิวากะขึ้นเป็นขุนพลในวันที่ 320 ฉายาราชันแห่งการทำลายล้างบอกได้ว่าโอนิวากะนี่เป็นตัวตึงประจำบ้านเลยเพราะเป็นสายกายภาพสุดๆเลยซึ่งแตกต่างจากพี่น้อง2คนแรกมากที่ทั้งขนาดทั้งเวททั้งกายภาพและเขายังมีไอดอลเป็นพี่ก๊อปคิจิด้วยจนบางครั้งมีคนเข้าใจผิดว่าโอนิวากะนั้นเป็นลูกของก๊อปคิจิว่าตัวก็สีแดงเหมือนกันบ้าพลังเหมือนกันความสูงไล่เลี่ยกัน 16 นิโคล่าขึ้นเป็นขุนพลในวันที่ 451 ฉายาเจ้าหญิงแห่งการแปรธาตุนิโคล่าครับลูกสาวคนเล็กเผ่ามนุษย์เพียงคนเดียวของกอบโลเนื่องจากเธอเป็นเผ่ามนุษย์นะครับร่างกายเลยยังไม่โตเท่ากับพี่น้องคนอื่นๆแต่ก็ได้รับฉายา 18 ขุนพลมาเรียบร้อยแล้วเนื่องจากการเติบโตทางจิตวิญญาณของนางมันเติบโตไปไกลแล้วจะบอกว่าเผ่าพันธุ์น่ะเป็นตัวฉุดศักยภาพของเธอไว้ก็ได้แต่ก็ยังไม่เห็นพลังอะไรของนางเยอะนะครับแค่สลามตัวเดียวที่คอยเป็นแขนขาให้นาง 17 โอบุชิขึ้นเป็นขุนพลในวันที่ 451 ฉายาองค์หญิงแห่งสัตว์ร้ายนี่ครับสาวสุด OP ของกอบโลกับสาวผมแดงแค่ตัวเธอเกิดขึ้นมานะครับก็มีศักยภาพหลายอย่างที่เหนือกว่าพี่น้องคนอื่นเรียบร้อยแล้วทั้งเผ่าพันธุ์ทั้งสายพันธุ์หรือแม้กระทั่งพลังที่นางได้รับทั้งการอวยพรจากเทพ2องค์เลย 18 กรันด้าขึ้นเป็นขุนพลในวันที่ 470 ฉายาลิงบาบูนแห่งเพลิงกรันด้าครับทาสกลุ่มเดียวกันกับเนสกิที่กอบโลได้ช่วยมาและขอท้าชิงผู้นำกลุ่มหลักของพาราเบลัมนะฮะตัวนี้ก็ข้อมูลก็ไม่มีอะไรเยอะครับแค่เป็นพวกที่ทหารที่ฝึกฝนอยู่ในพาราเบลัมครับบทบาทก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ ถ้าหากเสียงผมมันแปลกๆไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า sound card ก็พังโน้ตบุ๊กก็ใกล้จะพังเลยด้วยไม่รู้ว่าจะทำคลิปได้อีกนานแค่ไหนนะครับถ้าจะถามว่าใช้โทรศัพท์ทำได้ไหมก็ทำได้นะแต่โทรศัพท์ผมก็ใกล้พังแล้วเหมือนกันคือทุกอย่างไม่เอื้ออำนวยในการทำคลิปมากๆเลยเดี๋ยวนี้แล้วถ้าบอกให้ซื้อใหม่นี้น่าจะยากหน่อยเพราะไม่ค่อยมีเงินซื้อเท่าไหร่และถ้าหากผมหายไปนานเลยอ่ะแสดงว่าคอมผมพังแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าหายไปนานๆเลยแสดงว่าคอมพังแล้วอาจจะได้เห็นแค่ช็อตของผมทำลงในช่องนะครับก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเผื่อจะได้เงินไปต่อทุนบ้างคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับเจอกันใหม่คราวหน้าครับบาย